สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ จะเข้าโรงพยาบาลไป 500 ล้านปี เพราะมาม่าต้มยำกุ้ง เอ้ย ต้มยำกุ้ง มาม่ากินแล้วลืม ลืมแล้วลืมโลก ลืมโลกเลยครับ ลืมโลกจริงครับ ไม่ได้มาพูดกับพระอินทร์ 500 ล้านชั่วโมง กว่าจะกลับมาได้ก็ได้ 500 ล้านชั่วโมงตั้งแต่ผม ถึงจะหอม เว็บไซต์ครับ